ชื่อกลุ่ม ตั้งหรือยัง ยกเว้นเห็ดถอบขอเปลี่ยนใหม่
กูบอกให้เอาเนี่ยน่ารักดีเนี่ยครับ
ไม่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนรู้ไหม
ทำไมครับ
นึกถึงว่าถ้าเราเป็นศิลปินจริง ๆ ที่ต้องออกไปอยู่บนเวที แล้ววันเสาร์เนี่ยมันเป็นวันที่เราจะต้องโชว์ตัวเราเองเนี่ย เราต้องหาชื่ออะ
อินซิงถูเออมันมีมีแล้ว
ต้องบอกมาว่ากลุ่มไหนชื่ออะไร
เอาเลย
อย่างกลุ่มทวิงเกิลเนี่ยโอเค น่ารักไม่เป็นปัญหา
จริงชื่อมันต้องชื่อไทยๆหน่อย วงหล่อไม่เจ็บ
อยากชื่ออะไร เห็ดถอบ จะมีกลุ่มผู้หญิงสาวเนี่ยก็คือใช้ชื่อ Twinkle ไปแล้วใช่ไหม
2PM อย่าเลย
อะไรนะ จะเอาชื่อย่อตัวเองใช่ไหม
ไม่ครับ เอาพี่คิดเลยพี่คิดเลยพี่คิดเลย
กลุ่มนี้คือปอน
ครับ
แล้วก็
ปูนพี่เมย์
ปูน แล้วก็
พี่เมย์
แม็ก เอ้ยไม่ใช่เมย์
101 101
PPM เนี่ย
มี2 P อ่ะ
เป็นทูพี่อ่ะใช้ว่าทู
แต่คล้ายชื่อใช่ไหมติ่งเกาหลีคล้ายชื่อคล้ายชื่อวงนะ 2PM
ตั้งแล้วค่ะ W2M
W2M มาจากอะไร
W มาจาก W ค่ะ 2M ก็คือ M 2ตัวหมวยกับมุก
อ๋อ W2M โอเค
ชื่อมันเท่ไปไม่เอา
W2M ก็ยังดี อย่ามา P2M แล้วนะ มันมี2ไปแล้ว
เอาเลยพี่บอกเลย เอาเลยเหรอเอาเลย
ผู้ชายอีกกลุ่มชื่ออะไรนะ
บอกเลย มันเลย
ภาษาไทยแบบ
62ครับ What is it
62นะ
อ่ะ
เฮ้ย2ครับ
โอ้โห
six
60ครับ
62 62
ดีหรือเปล่าเอาเลยเหรอครับพี่เอาแล้วเหรอครับ
เอาเลยเหรอครับ
เอ้า
เริ่มไปแล้วครับ
มันก็เพราะดีนะ หมายถึงวง 62 เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า 62
ตั้งเจ้าพ่อ
62 คือมาจาก6 10 แล้วก็ 2 อันนี้ก็คือเว ใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็หมวยมุก
ค่ะ
ตึกโปร
Twinkle ก็คือ จักจัน
แหมเห็ดถอบไม่ผ่าน
เอม น้
เขาเชิญวงตึกโปรชัว
ำวงอะไรนะ วงอะไรนะ วงอะไรนะ
ตึกโปรชาวงนี้วง
ช่วยสงสารอาต้อยนิดนึงแล้วตอบนี้พบกับวง ไหวไหมอ่ะ
เขียนยังไง
วงกลมเป็นวงลีสำลีแต่ผ้าไหม
กลม
ลีไปเลยเอาที่แบบไม่น่าเกลียดอ่ะ
มีอะไรบ้าง4 8 5
ไม่เอาสิอย่ามาเอาเบอร์ซ้ำกันสิ
ก็ลีรอลิงอ่ะ
ชื่อลีครับ
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ลีครับ
วงลี
เป็นวงลีครับ
โอ้
วงรี
เอาชื่อที่พี่บอกอะพี่เมย์ชื่อนั้นอ่ะ
แล้วก็
ชื่อที่พี่บอกอะเท่ๆกราวิตี้ครับแปลว่าแรงดึงดูด
ได้
แปลว่าแรงดึงดูด
เออใช่
Defying Gravity
โอ้ยดีกาวิตี้
คนหล่อ
นี่เป็นหัว
ไม่ใช่พี่
ดูเสร็จแล้วเป็นหัว
Gravity
ที่มันใช้สีคน
ที่จะเอาตอน
ก็คืออะไรนะ
มันกราฟิตี้โอ้โหไม่เล่นนะโอ้โห
ก็คือปอน ปูน
พี่เมย์ครับ
เม โอเค ทีนี้ ชื่อวงก็ครบไปแล้ว เอาละ
ฟันไม่เข้า เอออยากได้ชื่อวงภาษาไทยอ่ะ
เปลี่ยนไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ฟังไม่เข้า
ฟังไม่เข้า
บ้าเหรอไม่เอา
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
วงเกียร์โอนลำครับ
โอเค เพราะฉะนั้นจะทบทวนให้ฟังว่า วงที่เป็นวงหญิงล้วน Girl Group จักจันเอมน้ำชื่อวง Twinkle วงสาวๆ วงที่สองคือเวหมวยมุกชื่อ W2M ถูกไหม W2M แล้วก็วงผู้ชายวงแรกที่อุดมไปด้วยหมายเลข 6 หมายเลข 10 หมายเลข 2 จะชื่อว่า 62
เลขชื่อสวยนะซิกอะ
62 ส่วนวงสุดท้ายที่เป็นผู้ชายก็อันประกอบไปด้วยปอน ปูน แล้วก็เวไอ้ยเม จะชื่อว่า Gravity
นี่บอกแล้วน้อง
ผู้ชายสองวงต้องมีคำว่าตี้
ใช่มีคำว่าตีทั้งคู่ 60 กับ Gravity
มันเลี้ยงกันมา
ก็เกิดมาพร้อมกันอ่ะ ผมไม่ขีดอ่ะโห
จ้า
Gravity 62
จ้า
ไม่ได้พ้อง
ต้นเราเลยล่ะ
จ้า
อะไรเพราะกับวง
ตอนแรกจะเอาวง
จ้า
อันนี้เอาเสียงยาก
ไม่